สวัสดีค่ะ มื้อนี้เอดีรวยจะพามาเฮ็ดวิธีการวางลิงก์ของสตรีมหยาด ที่จะให้เพื่อนๆ ขึ้นมาเทิงเวทีด้วยค่ะ ก็เฮาไปเฮ็ดกันแบบช้าๆ กันเลยค่ะ เริ่มต้นก็เข้ามาที่สตรีมหยาดปกติค่ะ เหมือนจะขึ้นไลฟ์ปกติ เฮาก็กด Enter เข้าไปค่ะ สีฟ้าๆ ที่วงกลมไว้ เข้าไปแล้วเฮาก็จะมาเจอหน้าต่างแบบนี้ มันก็จะมีรูปไมค์ มีกล้อง มีคนสองคน มีจุดไข่ปลา เฮาก็เลือกตรงคนสองคน มันก็จะมาเจอหน้าต่างแบบนี้ เฮาก็กดเข้าไปตรงสีฟ้าที่วงกลมสีแดงไว้ ก็จะมาพ้อหน้าต่างแบบนี้อีก เฮาก็กดคำว่า copy to อิหยังอะนะคะ แล้วก็กดไป แล้วก็กดลูกศรซ้ายมือออกไปค่ะ แล้วก็กดกากบาทออก ก็จะมาเจอจุดไข่ปลา เฮาก็กดตรงจุดไข่ปลาสามจุดค่ะ แล้วก็จะมาพ้อหน้าต่างนี้ก็กด post comment ค่ะ แล้วก็กดวางแช่ไว้ มันจะขึ้นคำว่าวาง เฮาก็กดวางลิงก์ลงไปค่ะ แล้วก็กดคำว่าแชทตรงสีฟ้าๆ ค่ะ มันก็จะมาอยู่หน้าต่างห้องแชทของเฮาแล้วค่ะ ถ้าเฮาบ่อยากวางลิงก์ดู๋ๆ เฮาก็กดตรงจุดไข่ปลาสามจุดอยู่ขวามือค่ะ กดขึ้นมามันจะพ้อคำว่าตึง เฮาก็กดคำว่าตึงไว้ค่ะ แล้วมันก็จะอยู่ข้างบนตลอดค่ะ เฮาก็บ่ต้องวางดู๋ๆ จ้า ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมจ้า